เมื่อ 30 ล้านปีก่อน บนพื้นที่ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสิ่งมีชีวิตขนาดลำตัวยาวประมาณ 1-1.5 เมตร เดินอยู่ริมลำธารโบราณ มันไม่ใช่หมู ไม่ใช่ฮิปโป แต่มันเป็นญาติของทั้งคู่ นี่คือโอลิโกเคอริกซ์ เคียนซาเอนซิส สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดใหม่ของโลก ที่เพิ่งถูกค้นพบจากซากฟอสซิลในแอ่งเคียนซา โดยทีมนักวิจัยไทยและฝรั่งเศส นำโดย Dr.Stéphane Ducrocq จากมหาวิทยาลัยโปอีเยร์ ประเทศฝรั่งเศส และตีพิมพ์ลงในวารสาร Journal of Vertebrate Paleontology เมื่อไม่นานมานี้ การค้นพบครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การเปิดตัวสัตว์สกุลใหม่ของโลก แต่ยังบอกใบ้ถึงอายุของแผ่นดินไทย และวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย แอ่งเคียนซา เป็นแอ่งตะกอนขนาดใหญ่ในมหายุคซีโนโซอิก ซึ่งที่นี่เคยเป็นหนึ่งในแหล่งถ่านหินศักยภาพของภาคใต้ และยังเป็นขุมทรัพย์ฟอสซิลที่มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่ปี 2529 ซากฟอสซิลของสัตว์น้ำจืด เต่า แรด รวมถึงสัตว์กินเนื้อก็ถูกค้นพบที่นี่ แต่ต้องรอจนถึงปี 2544 ถึง 2547 ที่ทีมสำรวจไทยและฝรั่งเศส ได้ค้นพบฟันโบราณของสัตว์กีบคู่ชนิดหนึ่ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโอลิโกเคอริกซ์ เคียนซาเอนซิส โอลิโกเคอริกซ์เป็นสัตว์ในวงแอนทราโคเทริเดที่มีญาติใกล้ชิดคือเจนิโอเคอริกซ์จากแอ่งกระบี่ แต่มันมีฟันกรามที่พัฒนาไปมากกว่า นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานว่ามันคือรุ่นลูกที่มีการวิวัฒนาการต่อจากญาติในยุคอีโอซีนตอนปลาย ทำให้นักธรณีวิทยาสามารถประเมินอายุของแอ่งเคียนซาให้อยู่ในช่วงโอลิโกซีนตอนต้น หรือประมาณ 33-28 ล้านปีก่อน นับถึงตอนนี้ประเทศไทยมีเพียง 3 แอ่งที่ค้นพบซากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจากยุคพาลีโอจีน ได้แก่ แอ่งกระบี่ในช่วงยุคอีโอซีนตอนปลายเมื่อ 35-33 ล้านปีก่อน แอ่งเคียนซาในยุคโอลิโกซีนตอนต้นเมื่อ 33-28 ล้านปีก่อน และแอ่งหนองหญ้าปล้องในยุคโอลิโกซีนตอนปลายเมื่อ 28-23 ล้านปีก่อน ซึ่งแสดงถึงลำดับวิวัฒนาการของแอ่งสะสมตะกอนในไทยจากใต้สู่เหนือ แอ่งซีโนโซอิกในประเทศไทยเกิดจากแรงชนของแผ่นเปลือกโลกอินเดียและยูเรเชีย ซึ่งก่อให้เกิดแนวเทือกเขาหิมาลัย และก่อให้เกิดแอ่งสะสมตะกอนทั่วไทย การค้นพบโอลิโกเคอริกซ์ เคียนซาเอนซิสไม่เพียงแต่เป็นการเติมเต็มช่องว่างในประวัติศาสตร์ชีวิต แต่ยังสะท้อนว่าใต้พื้นดินไทยยังซ่อนปริศนาอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ